สวัสดีฮะ อยู่กับผมนะครับ Sundae วันนี้จะมาเล่นเกม Plants vs Zombie BBBB หายคือแบบช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแล้วนะฮะ เพราะเดือนหน้าผมเปิดเทอมอะวันนี้จะมาเล่นอันนี้กันนะฮะ เอาแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเก็บอันนี้ก่อน แล้วก็ไปเล่นเพนเนต้าปาร์ตี้ด้วยนะฮะ ต้องเล่นก่อน เปิด music ไว้ นี่ไง music มาละต่อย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 ไปเรื่อยๆอะบอกเลยป้องกันเอาไว้ โหมาเยอะมากเข้ามานะถือว่าเพนเนต้าปาร์ตี้ครั้งนี้ง่ายมาก ต่อยโอ้โห ได้ Heatseeker มันฮะ Heatseeker ผมจะไม่รีวิวนะฮะ <laughs> โอเคเล่นของอันนี้นะฮะ event birthday เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ มันมาเป็น NPC เหมือนในภาค 3 เลย สวัสดีเออใช่ดิ Happy Birthday นะวอลนัท สวัสดี ฉันวอลนัทเอง ฉันรู้ ว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันมา1 ปีแล้ว โททีน ถึงเวลาปาร์ตี้แล้วล่ะ เธอพูดว่าวันเกิดเหรอ ใช่ ก็วันเกิดนายไง ว้าว แล้วก็ของฉันด้วย ว้าว <laughs> ฉันรักอิส ไม่รู้อะของขวัญเนาะ โอ้ยแล้วกระโดดออกด้วย อ๋อ โอเค วันนี้เล่นอันนี้ให้ครบ 8 ด่านไปเลยเนาะ เอาชิลบีนไปด้วยนะฮะ เอาไอเบิร์กเล็กทัดไปแล้วกัน เพราะผมไม่รู้ไอตัวที่มันอยู่ในเค้กมันคือตัวอะไร ซอมบี้ใส่หมวกปาร์ตี้ด้วย โยน เมลอนเผาจัดการ นี่เนี่ย เฮ้ยไอตัวในเค้กมาละ ไหนลองให้มันกินชิลบีนดูดิ อ๋อ ฟาโรห์เหรอ ข้างในมันคือฟาโรห์โอเค งั้นต้องให้ชิลบีนไม่ก็ เชอรี่บอมจัดการนะฮะนี่ ก็น่าจะเหมือนของครั้งก่อนนะที่เป็น เทศกาลตรุษจีนนะฮะผมจำได้อยู่ เหมือน เคยอัดไว้นะฮะ มั้งนะ ผมไม่รู้ว่าได้อัดไหม เป่ากลับไป เอานี่ไปกิน โอเค ตาย ผ่านแล้ว ไปด่านต่อไปนะฮะ หนึ่งคลิปก็น่าจะได้สัก8ด่านเนาะ คนนี้ กดที่ Banana Launcher แล้วก็เลือกว่าให้มันไปยิงตรงไหนนะ Banana Launcher โอ้ เดี๋ยวก่อน ทำไมเป็นเวล5เฮ้ย Banana Launcher เวล5ผมไม่ได้อัพนะ ยังไม่มีด้วยซ้ำอ่ะ เนี่ย ผมไม่มีนะที่จริงอ่ะ Banana Launcher อ่ะ แล้วกลายเป็นเวล5ได้ไงอ่ะ เกมมันแจกฟรีเหรอ แล้วมีตัวน้ำแข็งมาด้วยผมยังไม่ถึงด่านน้ำแข็งเลย เอาไปแล้วเอาไป เอาไปประมาณนี้แล้วกัน โอ้ ผมเพิ่งรู้เขามีแบบ มีพืชให้ทดลองเล่นฟรีด้วยนะ
The zombies are coming.
ไหนลองใช้ดิ ผมไม่เคยเล่นฮะว่าใช้ไง ยิงแบบนี้ได้ไหม อ๋อ พังแค่นั้นเองเหรอ นี่กลับขึ้นมาเร็วอยู่เอา มันระเบิดไปเร็ว ผมจำได้นะคะ มี ตอนเล่นปกติที่ผมเล่น Banana Launcher มันต้องราคา500ไม่ใช่เหรอ แต่นี้450สงสัยน่าจะอัปเกรดมา เฮ้ย ใหญ่จัง มีอะไรอยู่ข้างในนะ มีอิมอยู่ข้างใน หน้าไม่พังเลย ระเบิด ระเบิดไม่โดนอีก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันพักอย่างนั้นเหรอ งั้นต้องรีบจัดการแล้ว อย่าเข้ามานะ กล่องพังไป Final Wave เร็วจัง โอ้โห มาเยอะมาก มาเยอะมากเลย เยอะมากเลย ไม่รู้ทำไงดี อ๋อ มันเยอะมาก อ๋อ เยอะมาก เยอะตรงไหนเนี่ย อ่ะด่านต่อไป คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะโอ้ soybean oh my god soybean แล้วมันโตแล้วด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะ jester เหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่เริ่มเล่นเลยมันปล่อยแล้วอ่ะมันปล่อยซอมบี้ออกมาแล้ว มันปล่อย soybean ซอมบี้ออกมาแล้วอะ ต้องใช้ อันนี้อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเริ่มมันเริ่มแล้วนี่ออก โอเคโอเคเริ่ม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 เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน ไม่ซอมบี้ซอมบี้ไปแล้ว เหมือนซอมบี้ของ ฝั่งเราน่าจะกากนะ จริงด้วยฮะซอมบี้ฝั่งเรากากกว่าฝั่งเขาอะ คราวนี้น่าจะง่ายอยู่นะฮะเพราะว่ามีซอยบีนมาช่วย ไปเลยสายจี้ ไปเลย <laughs> ชื่ออะไรนะ Lightning Reed Lightning Reed ไม่รู้นะฮะว่าเสียงมันจะดังไปอ่ะเปล่า กลับไปซะ แล้ว NPC Sunflower ไม่มาแล้วเหรอ เฮ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะเกินแล้วกลับบ้านไปครับ <laughs> เยอะเกินแล้วฮะ เยอะเกินแล้วครับไม่รับแล้วครับไม่รับเข้างาน <laughs> ไม่รับเข้างานแล้วครับไม่รับแล้วออกไป <laughs> การไล่แขก อ่ะด่านต่อไป คลิปนี้น่าจะยาวมากเลย นี่ไง Happy Birthday นะคะเดฟ Sunflower Sunflower เธอพูดได้ ใช่แล้วค่ะเดฟ หลังจาก30 13 ปีต่อมาฉันก็พูดได้13 ปีหรือ30 ปีก็ไม่รู้ฮะ โบเวอร์ เฮ้อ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  <laughs> เป่าให้เกลี้ยง คราวนี้ใช้ Snapdragon ละกัน เดี๋ยวก่อนนะ เอา Iceberg Lectus มันจะได้เหรอ เอา Hurricane ไปดีกว่าจะได้เป่าด้วย double เป่า <laughs> ถ้าโบเวอร์เป่าแล้วยังมีมาเพิ่มอีกก็ ให้เฮอริเคลเป่าไปฮะ เป่า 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 <laughs> เป่าตายเลย อย่างน้อย การโจมตีของ Snapdragon ก็ยังทันที่จะทำให้ซอมบี้ตายนะฮะ แต่มันเฉียดฉิวมากอะ มันแบบ Snapdragon คือแบบไปจูบหน้าซอมบี้แล้วอะ ด่านนี้ที่จริงก็เล่นง่ายอยู่นะ ใช้ Snapdragon เนี่ย โอ้ ก็ง่ายมากเลยนะเนี่ย กลับบ้านไป ชนะแหละ มาด่านต่อไปฮะ วัด <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ไพโมโปเตโต้ไม้ ของโหดเลยนะเนี่ย แล้วไอ้ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย <laughs> เอาได้แค่นี้ โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้มีแจกแพนฟูดฟรี ว้าว ของดี ขายของแหละ ดูออก <laughs> เขาขายของแหละ อยากให้ใช้ของ <laughs> อยากให้ใช้ไฟหม้อเนี่ย ระเบิดตาย นี่ไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอเค เฮ้ย Final Wave เร็วจังยังไม่ทันทำอะไรเลย ว้าว ไปเลย ตุ้ม ขุดออกให้หมด เดี๋ยวไม่สวย เดี๋ยวนะ โอเค เก็บของรางวัลด้วยฮะ เฮ้ยของเยอะจัง โอ้โห เสียดาย เล่นได้อีกแค่3ด่าน เพราะว่าแสงพลังงานมันจะหมดแล้วอะ อะไรเนี่ย โอ้โห จริงด้วยไก่ โอ้ ผมเกลียดไก่เกมนี้มาก <laughs> ปวดหัวกับไก่มากเลยนะเนี่ย ต้องเอาไอ้ Riding Lead ไปด้วยนะฮะ เอาตัวอะไรไปเพิ่มดีนะ บูมมาลิงเหรอ บูมมาลิง เอาแคโนเผาไปด้วยละกันอัปเกรดก่อน โคโคนัทเหรอ ไม่ เฮอริเคล ชิลบีน โอเค ถ้ามันวางแบบนั้น คือรู้เลยอะว่าไก่ต้องมาแน่ๆ โอ้โห พูดถึงมันก็มาเลย โอ้โห ไก่กลายเป็น KFC ไปแล้ว Riding Lead เกมปกติมันโหดนะฮะ แต่เสียงดังมาก ผมเบาเสียงหน่อยละกัน บูมแมลงไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ทำไมด่านมันดูง่ายผิดปกติ ด่านที่เล่นมาตอนนี้มันดูง่ายแปลกๆแฮะ ด่านต่อไป โอ้โห ตอนนี้จะ20 นาทีแล้วเนี่ย สวัสดี เออใช่ดิ สวัสดี ฉันวอนัทเอง เสียงอาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะ เพราะผมจำเสียงไม่ได้ ดีมากวอนัท แล้วก็ ในที่สุด ก็สุขสันต์วันเกิด สำหรับทุกคนด้วย ขอบคุณ นายชื่ออะไรล่ะ ฉันเพนนี user dev time travel reaction machine ไม่รู้อะ <laughs> ฉันคิดว่า ฉันน่าจะ ชวนนายไป นายหรือเธอก็ไม่รู้นะฮะ ชวนเธอไปงานวันเกิดด้วยนะ ถ้าเธออยากไป จุดจุดจุด ฉันไม่ไปอ่ะ Survive the Busty Bash โอ้โหโห มันมาอีกแล้ว โอ้ my god Peppermint เป็นไปบ่ได้ สวยแหละ ผมไม่มีตัวอะไรเป็นประเภทไฟเลย แล้วมันจะ buff ให้ตัวอะไรได้อะนอกจาก Snapdragon เนี่ย เฮ้ย หรือด่านนี้ให้ Snapdragon ลุยเดียวนี่ล่ะ เออ ก็ดีนะ ส่วนอย่างอื่นเอาไปมั่วๆ ให้ Snapdragon ลุยเดียว ต้องชนะแน่นอน 1,000,000%หรือเปล่า <laughs> ต้องชนะได้เลย ตายไปก่อน บอกเลยเล่นง่ายมาก เล่นไปไม่ถึงนาทีมัน อันนี้แหละมันขึ้นแฟกแรก มาเลยเจ้ากล่องของขวัญ ฉันไม่กลัวหรอก เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เยอะเกิน 3 อันเลยเหรอ เยอะไปไหมนี่แน่ เผาไฟเลย ตายหมด <laughs> ตายหมดไม่เหลือซาก เสียดายผมไม่สามารถใช้แผ่นฟูดเพื่อ ลดคูลดาวน์ ได้นะฮะ <laughs> เสียงหลงเลย ด่านสุดท้ายของวันนี้นะฮะ โอ้ ล้างเลื่อนเหรอ โอ้ มูนฟลาเวอร์ จะเอาไปใช้ทำไรอ่ะ ไอตัวธาตุมืดผมยังปลดไม่ได้เลย ไอตัวธาตุมืดผมยังปลดไม่ได้เลย จะให้ผมไปปลดอะไรล่ะ บูมมาบูมมา แล้วก็ อันนี้ อันนี้ เห็นหรือเปล่า <laughs> หรือไม่ก็พึ่งไอตัวเนี้ย ก็น่าจะโหดนะไอตัวเนี้ย เพราะปกติไอตัวธาตุมืดมันโหดอยู่แล้วอะ น่าจะโหดอยู่แหละ เฮ้ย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 กลับเลยจ้า เฮ้ยด่านนี้ยากแปลกๆปกติมันต้องง่ ไม่ใช่นี่นี่ไงนี่ไง เฮ้ยด่านนี้ยากเกิน ยากเกินนี่เน่ โอ้กองทัพเค้ก เหมือนมันรู้อะว่าผมจะจบเกมผม มี พลังไม่พอที่จะเล่นด่านนี้ เล่นให้จบอะ มาอย่างเยอะ อ้า อย่าเพิ่ง กลับไป กลับไประเบิดด้วยนี่ คุณชนะ แล้วก็หมดแล้วเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ สามารถซื้อได้ งั้นซื้อเลย โอเคอย่างน้อยพวกเราก็เล่นได้อีกด่านหนึ่งแหละ <laughs> ผมซื้อแค่อีกอันหนึ่งพอซื้อแค่อันนี้พอนะฮะ เดี๋ยวเงินหมด <laughs> ฮะเดี๋ยวก่อนนะ ปลาหมึกเหรอ ปลาหมึกสวยแล้วแล้วจะสู้ยังไงเนี่ยโอ้ my god ปลาหมึกต้องระเบิดเข้าไปอ่ะ โปเตโต้ไม ให้ปลาหมึกกินชิวบีนก็ไม่ได้ด้วยอ่ะ จะเล่นไงเนี่ย ดูแล้วตอนนี้มีตัวโหดเยอะมากเอาทอชวูดไปให้มันทุบตายเลยละกัน จะได้พัง ด่านนี้ชิวๆไปฮะ มี jetpack อะ มี jetpack ก็บินกลับไป เฮ้ย ปลาหมึกมาแล้วปลาหมึกยักษ์ ใจหมดเลยปลาหมึกอะ เมื่อกี้เผลอใช้ระเบิดไปแล้ว โอ้มันมาเพิ่มมันมาเพิ่ม มาเพิ่ม นี่เนี่ย นี่ ระเบิด โหด โหดเกิน โหดเกินไปแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เออ ตาย ทุบ เออ เออ อย่างนั้นแหละ อ้าย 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 โอ้ my god อันนี้ อ้าย แย่ แย่ ต่อยไป ต่อยไป จะเอา จะเอา ต่อย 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 ต่อยไป ต่อยไป เยอะ โอเค เออ ผ่านแล้ว โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ โอ้โห โห คลิปนี้คลิปเดียวครึ่งชั่วโมง My God โอ้ โอ้ ผิด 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 โอเคนะฮะ บาย